สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับคลิปนี้ผมมาแนะนำแล้วกันนะ5เทคนิคครับในการเล่นโหมดออนไลน์หรือว่าโหมดปกติอะไรก็ได้นะฮะนี่อันนี้ผมก็แนะนำในโหมดออนไลน์แล้วกันครับในการ เจอกับ rank สูงกว่าหรือว่า rank ต่ำกว่าถ้าเกมมันตึงแล้วแบบเรายิงไม่ได้เลยจบสกอร์ไม่ได้เลยครับ ผมมีเทคนิคมาบอกแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็น เทคนิคที่1ครับนี่ฮะเลือกนักเตะที่ฟอร์มดีๆลงไปนะฮะนี่ฮะจะบอกว่านักเตะที่ฟอร์มดีๆเนี่ย มันส่งผลให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะจะทำให้นักเตะคนนั้นแบบบางทีมันวิ่งทะลุช่องเองมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันก็หาพื้นที่เองได้บ้างอะไรบ้างครับ นี่ฮะเทคนิคที่1ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่เพื่อนๆน่าจะจัดกันอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาฮะ เทคนิคที่2นะที่ผมใช้ก็คือสมมุติว่าเกมตึงเนี่ยอย่างคลิปที่ผมอัดเนี่ยคือเกมครึ่งแรกนี่ผมยิงไม่ได้แล้วก็ไม่ได้จบสกอร์เลยสักครั้งครับสกอร์ 0-0 แล้วแบบ อีกฝั่งหนึ่งยิงหลายครั้งแต่ว่ายังไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะก็แบบตึงอะแบบไม่รู้จะหาวิธีเล่นยังไงครับก็
Ready to get
ถ้าครึ่งหลังแล้วยัง เกมเหมือนเดิมเนี่ย ช่วงพักเวลาครึ่งหลังเนี่ยเราก็ พยายามเปลี่ยนนักเตะที่มี skill super sub ลงไปนะฮะอย่างพวก อิซากี้อย่างพวก ฮาแลนด์ในร่าง base player อะไรพวกนี้ฮะ เอานักเตะที่มี skill อย่าง super sub ลงไปนะฮะมีหลายๆคนนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูที่ skill ได้นะฮะ นี่ฮะก็กดเข้าไปตามภาพที่ผมขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะฮะนี่ฮะพวกที่มี skill ว่าเข้าไปที่นักเตะแล้วก็กดเข้าไปดูว่ามี skill อะไรบ้างอย่างกาเบรียลเชซุสของแมนซิตี้ก็มีนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่แบบว่าพอลงไปแล้วจะเปลี่ยนเกมได้ดีมากๆในช่วงครึ่งหลังครับอย่างแอนดี้โคของแมนยูไนเต็ดครับโอ้โหบอกได้เลยว่าลงช่วงครึ่งหลังนี่ก็โหดมากๆเปลี่ยนเกมได้เยอะมากๆครับเนี่ยครึ่งแรกผมแทบจะไม่มีโอกาสได้จบสกอร์อะไรเยอะแยะเลยนะฮะนี่ฮะเกมค่อนข้างตึงครับเจอ rank น้อยกว่าก็จริงครับแต่ว่าแหมนักเตะเขาก็ดีครับแล้วก็เล่นค่อนข้าง เก่งมากๆด้วยเช่นกันนะฮะนี่ฮะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยูเวนตุสนะฮะนี่ฮะโยนบอลยาวๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะก็เป็นเทคนิคที่2ที่นำมาฝากกันแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆนะเทคนิคที่2เนี่ย ใครมีพวก skill super sub ก็อย่าลืมติดมาเป็นตัวสำรองไว้ด้วยนะฮะจะทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนได้ดีมากๆครับ ส่วนข้อต่อมาครับ ข้อที่3การปรับแผนครับเป็นเกมรุกเกมรับสมมุติว่าบางคนเนี่ย ปรับแท็กติกเป็นเกมรับก็ ช่วงครึ่งหลังอาจจะต้องเปลี่ยนปรับเป็นเกมรุกนะฮะส่วนใครที่ปรับเป็นเกมรุกไว้ถ้าแบบมันตึงมากๆบางทีอาจจะปรับเป็นเกมรับให้เกมมันแน่นขึ้นแล้วก็รอจังหวะสวนกลับอะไรอย่างนี้ก็ อันนี้ก็เป็น แนวทางอีกแนวทางหนึ่งครับที่สามารถจะทำได้นะฮะวิธีการปรับก็นี่ฮะผมก็ขึ้นรูปมาให้ดูครับนี่ฮะเข้ามาตรงนี้แล้วก็ กดมันจะมีให้เลือกว่าจะปรับเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องฝึกให้ทีมเนี่ยเล่นได้ทั้งรุกทั้งรับด้วยนะฮะก่อนที่จะสามารถปรับเป็นเกมรับได้นะฮะอันนี้ก็ต้องไปฝึกต้องไปเล่นกันเยอะๆครับแผนที่เราใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นแผนที่เราถนัดมากๆแล้วกันนะฮะ แล้วก็ข้อต่อมาข้อที่4ครับการปรับเปลี่ยนแนวการเล่นนะบางคนเนี่ยชอบต่อบอลก็ ต่อบอลอย่างเดียวครับมันทำให้เกมโดนอ่านบอลง่ายไปนิดหนึ่งอะบางทีต่อบอลก็พยายามโยนบอลยาวๆบ้างครับเล่นสั้นเล่นทำชิ่งบ้างครับต่อบอลขึ้นมาโยนบอลยาวๆเปิดจากแนวลึกเปิดจากแดนข้างแล้วก็ต่อบอลออกจากแดนข้างบ้างครับแล้วก็ขึ้นเทคตัวมงบ้างอะไรแบบนี้ให้นักเตะคนที่คอสแม่นๆครับไปเปิดจากด้านข้างแล้วขึ้นเทคตัวมงบ้างอะไรประมาณนี้ฮะบางคนก็เล่นสไตล์ต่อบอลอย่างเดียวครับไม่มีโยนไม่มีแบบอะไรเลยฮะผมก็พยายามเล่นให้หลายรูปแบบนะถ้าเกิดเกมตึงๆเนี่ยฮะนี่ฮะผมก็พยายามออกมาด้านข้างเห็นไหมโรเบโตคาร์ลอสแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ประตูครับ ดีโก้โฟลันไม่ได้ขึ้นเทคตัวครับจังหวะนี้นี่ฮะผมก็พยายามเล่นหลายรูปแบบนะทั้งต่อบอลทั้งบังบอลทั้ง โอ้โหสารพัดครับพยายามแบบเล่นหลากหลายรูปแบบฮะให้ฝั่งหนึ่งจับทางไม่ค่อยได้ครับพอจับทางเราไม่ค่อยได้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสโอ้โหลูกนี้ไมเคิลโอเว่นโอ้โหเกือบยิงเข้าครับลูกนี้ประตูเราก็ยังเซฟไว้ได้ครับ คาซิยาส นี่ฮะพยายามเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะการโจมตีการตั้งรับเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนรูปแบบบ้างครับบางทีเข้าแย่งยากๆเนี่ยสไลด์มั่งก็ได้ครับนี่ฮะทั้งเกมรุกเกมรับพยายามปรับเปลี่ยนนะฮะนี่ฮะจบครึ่งแรกไปแล้วครับ ดูครับสกอร์ผมไม่ได้ยิงเลยนะไม่ได้มีโอกาสยิงเลยครับเอาครับแล้วครึ่งหลังผมจะเปลี่ยนนักเตะ ข้อตามเทคนิคข้อ2ที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะเอาอิซากิลงมาแล้วกันนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวคอยดูครับว่าอิซากิลงมาจะเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าครับนี่ฮะ ฟิลิปโปอิซากิครับเดี๋ยวคอยดูครับผมขอเอาไปยืนคู่กับ โรนัลโดดีไหมฮะเอาฟอร์รันออกหรือเปล่า ยังไงดีฮะเอาอิซากิลงดีกว่าไหมฮะนี่ฮะอิซากิลงมายืนคู่กับโรนัลโดครับ แล้วเป็นแค่ ร่าง Iconic Moment ที่ไม่ได้ใส่ buff ด้วยนะเอาฮะดูว่าจะอิซากิจะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่าครับอันนี้แหละฮะเป็น skill super sub ที่ลงมาแล้วโอ้โหมาถึงจังหวะแรกแม่นึกว่าจะถึงบอลแล้วได้ยิงเลยครับแม่ สุดยอดครับนี่ฮะแล้วก็ ต่อมาครับเทคนิคที่5พยายามครองบอลให้เยอะๆนะฮะ สมมุติว่าเราเนี่ยโดนนำโดนแบบ เล่นยากๆเนี่ยเราก็พยายามแบบครองบอลให้เยอะๆนะครองบอลให้เยอะๆหาช่องให้เยอะๆครับพยายามให้ฝั่งหนึ่งครองบอลน้อยได้น้อยที่สุดนะเพราะว่าบอลอยู่กับใครมากครับคนนั้นก็จะมีโอกาสแบบโจมตีได้เยอะกว่านะคนที่ไม่มีบอลก็ต้องวิ่งไล่อย่างเดียวครับไม่วิ่งไล่ก็อาจจะมีผลแบบว่าเราสามารถโจมตีได้อย่างเดียวนะอีกฝั่งหนึ่งแบบเนี่ยเราพยายามครองบอลให้เยอะขึ้นครับเนี่ยพยายามครองบอลให้เยอะๆขึ้นแล้วเอาแล้วยังไงครับลูกนี้อิซากิ วิ่งมาแล้วโอ้โห ยิงอย่างคมครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับเรียบร้อยครับลงมาก็เปลี่ยนเกมได้เลยครับฟิลิปโปอิซากิ นี่ฮะถึงว่าเป็นกองหน้า super sub ที่โคตรเก่งอีกคนหนึ่งเลยฮะนี่ฮะ ครึ่งหลังเนี่ยคนที่แบบว่าบางทีเราครองบอลได้น้อยกว่าโอกาสยิงเราจะน้อยกว่านะในครึ่งหลังผมก็พยายามครองบอลให้เยอะขึ้นครับครองบอลให้เยอะขึ้นให้มีโอกาสได้ยิงมากยิ่งขึ้นนะฮะเอาฮะลูกนี้จังหวะนี้ยังไงครับไมเคิลโอเว่นแล้วลูกนี้โดนกระแทกไปครับแล้วยังมาช่วยไม่ได้ครับคาฟูออกมาด้านข้างครับนี่อิเนสตา ติโก้ มาที่มา อย่างไงชาบี้อลอนโซมาที่เดียโก้ถึงฟิลิปโปอิซากิเล่นกับโรนัลโดแล้วอิซากิโล่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห นี่แหละฮะมี skill super sub ลงมาแม่งอย่างเดือดครับ โอ้โหจากเดิมที่แบบว่าเกมดูตื้อๆตันๆไปครับสุดท้ายก็กลับมาได้ครับแล้วก็เทคนิคสุดท้ายครับที่ผมจะแถมให้ก็ บางทีเกมมันตึงเกมแบบเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงครับพยายามหยุดเกมบ้างก็ได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ย เราจะยิ่งเล่นยิ่งแบบบุกไม่ขึ้นนะ ยิ่งเกมตึงๆเรายิงไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหต้องหยุดเกมแบบพักหายใจสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับมีเวลาให้120 วินาทีนะหยุดได้ครับพยายามหยุดบ้างก็ได้ครับดูครับเนี่ยจังหวะโดขึ้นมาแล้วลูกนี้จะให้ขึ้นเทคมงโอ้ลูกนี้ก็ไม่ได้มงครับอิซากินี่ก็เป็น 5+1 เทคนิคครับที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูครับถ้าเกมมันตึงเราควรจะทำแบบนี้ครับเอาไปลองปรับใช้กันดูครับนี่ผมว่าถือว่า น่าจะเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆนะฮะก็ลองไปใช้กันดูครับตอนนี้ผมก็แรง 1,300 จะขึ้น 1,400 แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาอยู่ประมาณนี้ฮะไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไปกว่านี้ครับถือว่าสงสัยจะเลขสวยให้ผมอยู่เลขนี้ตลอดนะ <laughs> ไม่ขึ้นไม่ลงมากครับก็ประมาณนี้ครับอยากให้สอนเทคนิคแนวไหนครับลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับคลิปนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบและมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อีกฝั่งหนึ่งออกนะสุดท้าย อีกฝั่งหนึ่งออกไม่ยอมรับชะตากรรมครับโอ้โหลูกนี้ก็ยิงไม่เข้าโอ้โหอิซากิแหมไม่รู้จะหลอกล่อไปถึงไหนครับดูอะเนี่ย สุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งออกนะก็จบไปด้วยสกอร์นี้เลยฮะเอาฮะไปก่อนครับสวัสดีครับ